My dad. He died.
I'm the solicitor of your father's estate.
เมื่อคนเป็นอยากคุยกับคนตายแต่ต้องจ่ายด้วยชีวิต กุมภาพันธ์นี้เตรียมตัวพบกับความสยองครั้งใหม่ที่กำลังคลืบคลานเข้ามา จะเป็นอย่างไรถ้าหากคุณมีโอกาสได้คุยกับคนรักที่เสียไปแล้ว คุณจะยอมคว้าโอกาสนั้นไว้ไหม แต่วิธีนั้นจะต้องปลุกวิญญาณคนตายเข้ามาสิงในร่างผี นี่คือไอเดียสุดแหวกที่การันตีความสยองมาแล้วจากหนังสั้นบรรยากาศหลอนที่กวาดรางวัลมาแล้วทั่วยุโรปจากผู้กำกับอันเบโต คอริเดอร์ที่ในครั้งนั้น BAGHEAD Short Film ปี 2017 เล่าเรื่องราวของเควินชายผู้ตกอยู่ในความเศร้าเพราะการจากไปของคนรัก เขายังคงมีคำถามค้างคาใจที่อยากถามเธอด้วยตัวเอง พยายามหาคำตอบจนได้ไปเจอห้องเก็บของร้างด้านหลังผับเก่าแห่งหนึ่ง และได้พบกับแม่มดกลายร่างที่รู้จักกันในชื่อ BAGHEAD จากคำแนะนำของชายเจ้าของผับ และเมื่อเควินได้คำตอบที่เคยตามหาชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล นั่นคือเรื่องราวบรรยากาศหลอนตึงเครียดจนน่าขนลุกจากเมื่อครั้งอดีตที่ถูกเล่าผ่านหนังสั้นอย่างมีชั้นเชิงจนเป็นที่พูดถึงในกลุ่มคนรักหนัง และเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านมา 7 ปี 2024 นี้ เรื่องราวของ BAGHEAD อสูรกายเชื่อมวิญญาณที่ถูกหยิบมาต่อยอดให้หลอนเต็มขั้นในเวอร์ชั่นภาพยนตร์เรื่องยาว ที่คราวนี้การันตีความหลอนแรงจากทีมผู้สร้าง It หนังที่ถูกยกให้เป็นภาพยนตร์หลอนที่สุดของปี 2017 และ Barbarian หนังระทึกโคตรอึ้งของปี 2022 และในครั้งนี้ BAGHEAD ผีสิงผี เส้นเรื่องจะเปลี่ยนแกนมาเล่าให้เราได้จ้องความตายใกล้กว่าเดิม ด้วยการพาเราเหล่าคนดูไปโฟกัสกับมุมมองทางฝั่งของผู้ที่ครอบครอง BAGHEAD บ้าง BAGHEAD ผีสิงผีเล่าเรื่องราวของไอริสหญิงสาวที่ได้รับมรดกตกทอดจากพ่อของเธอเป็นผับเก่าๆแห่งหนึ่ง แต่หารู้ไหมว่าชั้นใต้ดินของที่แห่งนี้มีสิ่งมีชีวิตลึกลับจากบรรพกาลที่ซ่อนตัวอยู่ระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตาย มันคือ BAGHEAD อสูรกายที่สามารถเปลี่ยนแปลงร่างของมันเป็นใครก็ได้จากโลกคนตาย และด้วยความสามารถที่ทำให้คนเป็นคุยกับคนตายไปแล้วได้นี้ ไอริสมองเห็นถึงผลประโยชน์ที่ซ่อนแฝง เธอจึงเริ่มใช้มันในทางที่ผิด จนเหตุการณ์สุดหลอนที่ค่อยๆโผล่เข้ามานั้นมันเกินการควบคุม และก็กลายเป็นความสยดสยองที่ไม่ว่าใครก็คงจะต้องจำไปจนวันตาย
I want to talk to my wife.
BAGHEAD ที่ครั้งยังเป็นหนังสั้นนั้นเล่าผ่านมุมมองของลูกค้าที่เข้ามาซื้อความตาย และกับผีสิงผีปี 2024 นี้ ตัวหนังเลือกเล่าในมุมมองผู้ค้าความตายที่ตัวเดินเรื่องหลักเป็นตัวละครหญิง และสำหรับคนที่มาสวมบทเป็นไอริสสาวผู้โชคร้ายได้รับมรดกจากนรก ก็คือสตาร์ดาวรุ่งมาแรงเฟรย่าอันลัน จากซีรีส์แฟนตาซีฟอร์มยักษ์ที่ฮิตกันทั้งโลกอย่าง The Witcher และผลงานไซไฟดิสโทเปียฟอร์มใหญ่ Kingdom of the Planet of the Apes ทั้งนี้อย่างที่รู้กันครับ จากหนังสั้นสู่หนังยาว คนคุมบังเหียนกำกับขยายไอเดียน่าสะพรึงนี้ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ เพราะอัลเบอร์โต คอริเดอร์คือคนที่รู้จักอสูรกาย BAGHEAD ดีที่สุด ใครที่ยังไม่ได้ดูหนังสั้นและอยากดูผีสิงผีปี 2024 ผมเชื่อครับว่าไม่จำเป็นต้องตามเก็บหนังสั้นก่อน เพราะยังไงเสียส่วนใหญ่แล้วผู้กำกับหนังสั้นที่ประสบความสำเร็จแล้วหนังเรื่องนั้นได้ถูกนำมาสร้างเป็นหนังใหญ่ พวกเขาย่อมจะอธิบายเชื่อมโยงให้เราได้เข้าใจที่มาที่ไปของเนื้อเรื่องเหตุการณ์และความเป็นมาของตัวละครหลักของเรื่องได้ดีอยู่แล้วแต่ถ้าใครอยากดูตอนเป็นหนังสั้นก็ไปตามดูได้นะครับ มันสนุกใช้ได้เลย และถ้าดูแล้วมันก็ยิ่งทำให้เราอยากดูภาคขยายปี 2024 นี้เพิ่มขึ้นอีกด้วย เพราะถ้าโดยธรรมชาติแล้วเราดูหนังสั้นเรารู้จักมันมาก่อน เราก็ยิ่งอยากรู้ว่าเวอร์ชั่นใหม่หรือภาคขยายนั้น มันจะแตกต่างมีความเชื่อมโยง หรือจะพาเราเหล่าคนดูไปสู่ความสะพรึงแบบใหม่ที่ไม่เคยคาดคิดถึง
But it comes with a special tenant. You're the one thing that stands between her and the outside world.
ครับ เตรียมพบกับอสูรกายและปลุกความตายมาสิงร่างผีได้ใน BAGHEAD ผีสิงผี 8 กุมภาพันธ์นี้จ่ายด้วยชีวิตทุกโรงภาพยนตร์ สุดท้ายเมื่อมีพบก็ย่อมมีจาก หากเป็นไปได้คุณอยากพูดอะไรกับคนที่จากไปแล้วมากที่สุด เล่าเรื่องราวของคุณให้เราได้เป็นผู้นั่งฟังที่ดีได้ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าหากคุณชอบการทำคอนเทนต์ของเราช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพร้อมปุ่มกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากเรา สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ